สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง SongkhlaGrowerFire นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดู 7 ลักษณะนะครับการกลายพันธุ์ของต้นกัญชานะครับหรือก็คืออาการผิดปกติของต้นกัญชานะครับที่เกิดจากยีนหรือว่าเกิดจากพันธุกรรมนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการกลายพันธุ์ทั้ง 7 ลักษณะนะครับว่าแต่ละรูปแบบเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็สำหรับการกลายพันธุ์นะครับของต้นกัญชานะครับเราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปเลยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับการกลายพันธุ์เนี่ยจะเริ่มมาจากการเพาะเมล็ดนะครับหรือว่าการโคลนนิ่งหรือว่าการชำนะครับต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับจนทำให้ยีนเนี่ยเกิดการผิดปกตินะครับหรือไม่ก็อีกทางหนึ่งนะครับที่จะสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อนะครับหรือว่าโรคต่างๆนะครับที่อาจจะทำให้พันธุกรรมเนี่ยผิดเพี้ยนจากปกติได้นะครับสำหรับการกลายพันธุ์เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้แย่เสมอไปนะครับและการกลายพันธุ์เนี่ยจะมีอยู่หลากหลายรูปแบบมากนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมายกตัวอย่างนะครับการกลายพันธุ์ให้เพื่อนๆดูนะครับทั้งหมด7ลักษณะนะครับว่ามีลักษณะไหนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่บ๊อบนะครับหรือว่าร้าน VGROW Smart Farming นะครับที่ให้รูปมาใช้นะครับได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันในคลิปนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอุปกรณ์ปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไฟปลูกหรืออุปกรณ์ปลูกทุกๆอย่างนะครับที่ใช้ในการปลูกต้นกัญชาเนี่ยก็สามารถทักไปได้นะครับที่เพจ VGROW Smart Farming นะครับหรือว่าร้านใน Shopee หรือ Lazada นะครับ VGROW Smart Farming นะครับก็สามารถไปติดตามดูกันได้นะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูลักษณะแรกกันเลยนะครับของการกลายพันธุ์นะครับการกลายพันธุ์ลักษณะแรกนะครับหนึ่งเลยเนี่ยจะเริ่มเพาะจากเมล็ดนะครับเพาะออกมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆลองสังเกตดูตามรูปเลยนะครับว่า ต้นที่ออกมาเนี่ยจะมีใบอ่อนหรือใบเลี้ยงขึ้นมาทั้งหมด3ใบนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาการนะครับของการกลายพันธุ์นะครับจากปกติแล้วเนี่ยต้นเนี่ยจะมีใบอ่อนแค่2ใบนะครับในตอนที่เราเพาะเมล็ดครั้งแรกนะครับและตามธรรมชาติเนี่ย ใบอ่อนเนี่ยต้องบอกว่า เกิดได้หลายรูปแบบมากนะครับขึ้นอยู่กับยีนนั้นๆด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่มันจะกลายพันธุ์แค่ใบอ่อน3ใบนะครับใน1ต้นเนี่ยมันอาจจะมีโหนดนะครับหรือกิ่งเนี่ยแยกมา3ทางในพร้อมๆกันนะครับจากปกติเนี่ยที่จะมี2ทางนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับสำหรับการกลายพันธุ์อันแรกเลยนะครับใบอ่อน3ใบเนี่ยถามว่ามีปัญหาไหมนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาต่อการปลูกนะครับเราสามารถนำไปปลูกได้ตามปกตินะครับและฟีโนเนี่ยก็ออกมาเหมือนปกตินะครับก็จะขึ้นอยู่กับฟีโนนั้นๆด้วยนะครับว่าจะออกมายังไงนะครับเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าฟีโนที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างที่2กันเลยละกันนะครับสำหรับตัวอย่างที่2นะครับก็คือ ใบด่างนะครับหรือว่าอาบิโนนะครับใบด่างเนี่ย จะมีลักษณะนะครับซีกหนึ่งเนี่ยเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับอีกซีกหนึ่งเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับหรือบางกรณีเนี่ยอาจจะเป็นสีขาวหรือสีเหลืองทั้งใบเลยก็ได้นะครับส่วนตัวเนี่ยผมจะเรียกว่าการกลายพันธุ์แบบอาบิโนนะครับซึ่งเป็นสีที่ผสมกันนะครับบางกรณีนะครับเราสามารถเจอใบด่างแบบนี้เนี่ยได้ทั้งต้นเลยนะครับไม่ว่าใบที่ขึ้นมาใหม่หรือใบเก่ามันก็จะเป็นหมดนะครับแต่ว่าบางกรณีนะครับเราก็สามารถเจอในรูปแบบ ใบแรกเป็นนะครับใบที่2เป็นนะครับแต่ใบที่3เนี่ยไม่เป็นนะครับถ้ามีผลเสียอะไรไหมนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีผลเสียอะไรมากนะครับแต่ดอกที่ออกมาเนี่ยถามว่าจะดีไหมนะครับอันนี้เนี่ยก็ยังขึ้นอยู่กับดวงเหมือนเดิมนะครับมีโอกาสที่ดอกออกมาดีได้นะครับแล้วก็มีตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับอาบิโนนะครับหรือว่าใบด่างแบบนี้นะครับก็คือ ดอกเนี่ยอาจจะออกมาเป็นอาบิโนด้วยนะครับก็คือออกเหลืองนะครับหรือออกขาวนะครับแล้วแต่พันธุกรรมด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่มีสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดใบลักษณะแบบนี้เนี่ย อาการใบด่างเนี่ยบางกรณีนะครับก็จะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับเราต้องแยกประเภทให้ออกด้วยนะครับสำหรับอาการใบด่างก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่3กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับการกลายพันธุ์ในรูปแบบที่3นะครับให้เราสังเกตตามรูปได้เลยนะครับว่าจะมีตัวตาดอกนะครับหรือว่าบางกรณีเนี่ยก็จะเป็นตัวดอกนะครับขึ้นมาตรงกลางของใบเลี้ยงเลยนะครับจะเป็นพุ่มขึ้นมานะครับดอกที่ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับเราสามารถ ปลูกได้ตามปกติเลยนะครับแต่ตามหลักแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องแปลกมากๆนะครับที่จะมีตาดอกขึ้นมากลางใบแบบนี้นะครับเพราะว่าในใบที่เป็นรูปแบบปกตินะครับจะไม่มีตาดอกขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วจะมีผลเสียอะไรไหมนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับบางกรณีเนี่ยอาจทำให้เราได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเราได้ดอกเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าการกลายพันธุ์แบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเกิดได้ยากนะครับแต่ถามส่วนตัวผมเคยเจอไหมอันนี้เนี่ยผมเคยเจอมาแล้วนะครับแล้วก็ผมปลูกจบดอกได้ปกตินะครับกลิ่นรสชาติหรือความแรงหรืออะไรพวกนี้เนี่ยออกมาตามปกติแบบที่เราปลูกกันเลยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่4นะครับสำหรับการกลายพันธุ์ในต้นกัญชานะครับก็คือในต้นกัญชาเนี่ยใน1ต้นเนี่ย มีราก2รากนะครับหรือก็มี2ต้นใน1เมล็ดนะครับหรือก็คือได้ double bonus นะครับใน1ต้นที่มี2รากแก้วหรือว่า2เมล็ดเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับโดยปกติเนี่ยที่เราปลูกกันนะครับเราจะเจอแค่1เมล็ดก็จะมี1ต้นนะครับหรือก็จะมี1รากแก้วเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอ2รากแก้วหรือ2ต้นใน1เมล็ดนะครับด้วยโครงสร้างแล้วเนี่ยอาจจะมีต้นใดต้นหนึ่งนะครับที่โตกว่านะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรายังสามารถแยก2ต้นนี้ออกมาได้ด้วยนะครับโดยวิธีการแยกเนี่ยเราก็จะดึงต้นออกมานะครับแล้วก็ล้างรากนะครับแล้วเราก็จะแยกรากของมันที่มันพันกันเนี่ยออกมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาต้นนะครับไปปลูกในกระถางนะครับแยกกระถางกันนะครับมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยกลับมาปลูกได้ปกตินะครับแต่ว่าในการแยกต้นของ2ต้นนี้เนี่ยหนึ่งเลยนะครับมือเราต้องนิ่งมากนะครับแล้วก็เราต้องระวังมากๆนะครับในการปลูกนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้ตัวต้นเนี่ยตายหรือว่ารากหักได้นะครับส่วนการปลูกนะครับเราสามารถปลูกได้ตามปกติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบทั้ง2ต้นหรือรูปแบบต้นเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเราปลูกทั้ง2ต้นพร้อมกันเนี่ยแล้วรากมันพันกันนะครับอันนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ต้นเนี่ย แย่งสารอาหารกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลังจากที่เราเลี้ยงไปสักพักแล้วนะครับเราก็ยังสามารถโคลนนิ่งนะครับเพื่อทำการแยกต้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปลองทำดูได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่เคยเจอเลยนะครับ เพราะว่าผมเพาะเมล็ดมาก็เป็นร้อยเมล็ดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เคยเจออาการแบบนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอเนี่ยก็สามารถส่งรูปมาให้ดูกันได้นะครับใน IG นะครับSongkhlaGrowerFire นะครับเรามาดูในตัวอย่างการกลายพันธุ์ตัวอย่างที่5กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับต้นที่เกิดการกลายพันธุ์นะครับในตัวอย่างที่5นะครับผมจะเรียกว่าการท็อปปิ้งในตัวมันเองนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการกลายพันธุ์นะครับในรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งจะคล้ายกับเราใช้เทคนิค super cropping นะครับเพื่อให้ต้นเนี่ยมันเตี้ยนะครับและสามารถเพิ่มผลผลิตได้ในบางครั้งนะครับแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยต้นที่ออกมานะครับให้เราลองสังเกตดูเลยนะครับหลังจากที่เราเพาะเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าต้นเนี่ยมันจะไม่มีกิ่งหลักนะครับแต่ว่ามันจะมีกิ่งรองข้างล่างเนี่ยออกมาแทนนะครับก็จะเปรียบเสมือนกับว่ามันท็อปปิ้งตัวเองนะครับโดยหลักการแบบนี้นะครับสำหรับการกลายพันธุ์แบบนี้เนี่ยมีผลอย่างหนึ่งนะครับซึ่งก็คือมันอาจจะทำให้ต้นเนี่ยมีขนาดเล็กลงกว่าปกตินะครับกว่าเมล็ดทั่วไปที่เราปลูกกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันอาจจะไม่ได้ช่วยทำให้ผลผลิตเยอะขึ้นนะครับสำหรับอาการกลายพันธุ์อาการนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรเนี่ยคุณภาพผลผลิตที่เราได้มาเนี่ยมันก็จะยังมาเป็นปกตินะครับคุณภาพคือเท่าเดิมเลยนะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับส่วนตัวเนี่ย ผมเคยเจอมาแล้วนะครับ แล้วก็เจอมาเยอะพอสมควรด้วยนะครับสำหรับจากการเพาะเมล็ดนะครับ โดยตัวอย่างแบบนี้เนี่ยผมก็ยังใช้ปลูกปกตินะครับ ไม่ได้ทิ้งอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าฟีโนเนี่ยมันยังออกมาเป็นปกตินะครับ เพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะเคยเจอกันแล้วบ้างนะครับสำหรับคนที่เพาะเมล็ดบ่อยๆ หรือว่าคนที่คัดฟีโนบ่อยๆนะครับ เรามาดูลักษณะการกลายพันธุ์ในรูปแบบที่ 6 กันต่อเลยนะครับสำหรับลักษณะการกลายพันธุ์ในรูปแบบที่6นะครับหรือว่าตัวอย่างที่6นะครับจะเป็นลักษณะที่เจอกันบ่อยมากนะครับและในประเทศไทยเนี่ยเคยเป็นที่นิยมนะครับในการปลูกมากๆนะครับสำหรับลักษณะนี้นะครับก็คือลักษณะ ใบผิดปกตินะครับซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากนะครับและก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลายๆคนนะครับซึ่งบลีดเมล็ดหรือทำเมล็ดประเภทนี้เนี่ยออกมากันเยอะมากนะครับสำหรับลักษณะการกลายพันธุ์ในรูปแบบใบผิดปกตินะครับจะไม่มีผลต่อผลผลิตนะครับแล้วก็ลักษณะใบผิดปกติเนี่ยยังสามารถปลูกได้ตามปกตินะครับไม่มีผลต่อคุณภาพผลผลิตด้วยนะครับแถมยังดูแปลกตาไปอีกด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าบางสายพันธุ์เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมานะครับให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับไม่เหมือนชาวบ้านนะครับอย่างเช่นสายพันธุ์ต้นตีนเป็ดนะครับหรือว่าใบตีนเป็ดนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นที่นิยมมากนะครับแต่ว่าถ้าถามความส่วนตัวผมนะครับสำหรับส่วนตัวเลยเนี่ยส่วนตัวผมจะไม่นำมาปลูกต่อนะครับสำหรับลักษณะอาการใบผิดปกติประเภทนี้นะครับเพราะว่าใบเนี่ยผิดปกติเนี่ยจะมีได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นใบตีนเป็ดนะครับใบเป็นก้างปลานะครับหรือใบเป็นรูปแบบไหนเนี่ยผมเคยลองปลูก1ต้นนะครับซึ่งมีลักษณะที่เรียกกันว่ามูแท่นนะครับซึ่งใบเนี่ยอาจจะดูคล้ายๆใบปกตินะครับแต่ใบมันจะอ้วนแล้วก็มันจะหงิกงอมากกว่านะครับซึ่งมันจะส่งผลนะครับต่อต้นของเรานะครับมันจะส่งผลต่อกิ่งก้านนะครับ และส่งผลต่อการยืดของต้นด้วยนะครับซึ่งอาจทำให้เราเนี่ยได้ผลผลิตน้อยลงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณภาพของผลผลิตเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับฟีโนอีกทีหนึ่งด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเราต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับสำหรับสายเพาะเมล็ดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้เก็บไว้อย่างที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับสำหรับลักษณะการกลายพันธุ์ในรูปแบบต่อไปนะครับก็คือลักษณะการกลายพันธุ์ในรูปแบบที่7นะครับลักษณะนี้เนี่ยจะเรียกว่าจำนวนแฉกของใบนะครับเยอะกว่าหรือน้อยกว่าปกตินะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ต้นกัญชาของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าใบสมบูรณ์เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 7 แฉกนะครับ หรือประมาณ 5-7 แฉกนะครับ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ที่เราปลูกด้วยนะครับ ซึ่งจะบ่งบอกเอกลักษณ์ของพืชนะครับ หรือว่าของต้นเนี่ยได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ในบางครั้งนะครับ การกลายพันธุ์ที่ทำให้แฉกของใบมันมากเป็นพิเศษเนี่ยเป็น 13 แฉกเหมือนในรูปนะครับ ก็มันจะขึ้นซ้อนทับกันนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีน้อยกว่า 4 แฉก น้อยกว่า 3 แฉกนะครับ หรือว่าออกมา 1 แฉกเลยก็ยังเป็นไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากเกินนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะ ปลูกต่อนะครับ ต้นที่มี 4 แฉกขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถ้าต่ำกว่า 4 แฉกเนี่ย ผมจะไม่เก็บไว้แล้วนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยคือกรรมพันธุ์มันมาแบบนี้แล้วนะครับ ยีนมันมาแบบนี้แล้วนะครับ มันอาจจะส่งผลต่อตัวต้นได้นะครับ ในอนาคตนะครับ อันนี้เนี่ยจากที่ผมเคยปลูกมาเลยนะครับ และอาการนะครับหรือลักษณะใบแฉกเยอะแบบนี้นะครับ ก็อาจจะส่งผลถึงตัวดอกนิดหน่อยนะครับ ในบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ใบที่ยื่นออกมาจากตัวดอกนะครับ ในช่วงทำดอกเนี่ยออกมาเยอะขึ้นนะครับ พอใบมันเยอะขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ดอกช่วงล่างเนี่ยไม่โดนแสงนะครับ อันนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลเหมือนกันนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ตลอดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเพาะเมล็ดหรือการคัดฟีโนนะครับ ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ เก็บต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ หลังจากเพาะเมล็ดแล้วนะครับ ให้เราดูฟอร์มต้นนะครับ ตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดนะครับ การเดินของรากด้วยนะครับ ว่ารากเดินเร็วไหมนะครับ แล้วก็ให้เราดูทรงต้นไปอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อาการหรือลักษณะที่มีแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยโดยส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเกิดจากยีนอย่างที่บอกนะครับ หรือว่าในกรณีที่ผมเคยเจออีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือชำไปหลายๆรุ่นนะครับ จนมันเพี้ยนนะครับ เพราะว่าการชำหรือการโคลนนิ่งหลายๆรุ่นเนี่ยมันอาจจะส่งผลถึงฟีโนนั้นๆนะครับ มันอาจจะทำให้คุณภาพดอกเนี่ยตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ยกเว้นแต่ต้นนะครับที่เป็นตัวเมียนะครับ และได้จากเมล็ดสุ่มเพศเท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้ ฟีโนของมันเนี่ยแข็งแรงมากๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ผมก็มาพาเพื่อนๆนะครับ มาดู 7 ลักษณะการกลายพันธุ์ของต้นกัญชาแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกำลังเจออยู่นะครับ จะได้ตัดสินใจได้นะครับ ว่าอันนี้เนี่ยเราควรทิ้งดีไหม อันนี้เนี่ยเราควรเก็บดีไหมนะครับ และในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ที่อาจจะทำให้เกิดการผิดปกติแบบนี้ได้นะครับ หรือลักษณะผิดปกติเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดจาก ไวรัสนะครับ หรือว่าโรคนะครับ อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องดูแลรักษาความสะอาดในการเริ่มเพาะเมล็ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็น้ำที่เราเอามาใช้เพาะเมล็ดเนี่ยก็ควรเป็นน้ำสะอาดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อาจจะส่งผลทำให้เกิดอาการพวกนี้ได้นะครับ หรือลักษณะพวกนี้ได้เนี่ย อาจจะเกิดจากการขบเมล็ดนะครับ ในตอนเพาะเมล็ดนะครับ การขบเมล็ดเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยผมเคยลองแล้วนะครับ แล้วก็มีผลต่อเมล็ดจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขบลึกเกินไปนะครับ ไปโดนรากมัน แล้วน้ำที่เราใช้เนี่ยสะอาดไม่พอนะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดลักษณะผิดปกติได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมพาเพื่อนๆมาดู 7 ลักษณะอาการผิดปกติประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องSongkhlaGrowerFireนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันหลังจากนี้เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นที่ปลูกอยู่นะครับ หรือว่าอัปเดตการปลูกให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ